กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาพ่อแม่พี่น้อง ลาบหมูเมียงๆบ้านเฮากับแกงอ่อมเมียงๆบ้านเฮา พ่อแม่พี่น้อง แกงอ่อม 3 โลเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ลาบหมู 3 โล พอดีมีจ้างเจิ่งมาเยียะบ้านพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยได้โอกาสเยียะ <laughs> อย่างละ 3 โล แต่รสปกตินี่ก็ เพราะว่ามีคนเฒ่าคนแก่ตวยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มีแม่อุ๊ยเปิ้นมาเยียะก๋านตวย ก็เลยเยียะรสก๋าง แต่ของต้อมมาปรุงใหม่เน่อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ปรุงใหม่รสชาติเข้มข้นจี๊ดจ๊าดกว่าของเปิ้น อันนี้จะเยียะเผ็ดเลย จะเยียะเข้มข้นเลย ก็กั๋วคนแก่กิ๋นบ่ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ของต้อมมาปรุงสูตรพิเศษ สูตรเข้มข้นจี๊ดจ๊าด หากับข้าวกับป๋าลำๆมากิ๋นตวยกั๋นครับ เหมาะขนาด พ่อแม่พี่น้อง อ่อมต้มเตาถ่าน พ่อแม่พี่น้อง อู้ย หอม เปื่อยๆ ข่าหยวก ข่าหยวก พ่อแม่พี่น้อง ข่าหยวก ลำเหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้อง แกงอ่อม ตุ๋นเคี่ยวกับเตาถ่าน อู้ งดงาม ป้อแม่ปี้น้อง เครื่องในเหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เครื่องมีหนังหมู มีตับ มีเสี้ยงจี้ มีไส้ ป้อแม่ปี้น้อง เหมาะ ลำเหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ลาบหมู โอ้ย แผกึ๊ดเมนูบ่ออก จัดเลย ป้อแม่ปี้น้อง ลาบหมูบ้านเฮา พริกหน้าหนาวนี่ก็เผ็ดคือ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ บ่ได้ฮดน้ำ เข้มข้นขนาด ฮ้อนหูพาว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  ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศเงียบๆ อยู่ลุ่มห้วยปู้น ยังไปไล่เปิ้นหมอแม่ม เฮาไปยังมาแม่ม หอม ใส่แห้ง สมัยตอนละอ่อน ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ จะได้กิ๋นลาบหมู จะกิ๋นหยัง ยิ่งไปกิ๋นต๋ามงานนี่ ป้อแม่ปี้น้อง งานแต่งงานหยังนี่นะ โอ้ย งานแต่งงานบวช แต่ละหมู่บ้านจะมีคนเยียะกับข้าวลำๆ เนาะ ก็คือคัดหัวกะทิไปเยียะต๋ามงานเนี่ย ป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะไปกิ๋นลาบหมูลาบหยัง โอ้ ลำ ป้อแม่ปี้น้อง แก๋งฮังเล ลำฮ้าย ต้อมก็ถือว่าโจคดีขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เวลาไปเยียะโฮงทานโฮงหยัง ได้แม่ครัวหมู่ 7 ทีมงานคุณภาพ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ เยียะกับข้าวลำสะอาด เจ๊แก้วนี่นะ อู้ อยู่หน้าเต๋านี่นะ เยียะกำกิ๋น อู้ย ก๋วยจั๊บรอบตี้แล้ว อู้ มีแต่คนชมเนาะ ลำขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ก๋วยจั๊บ งดงามป้อแม่ปี้น้อง งดงามป่า แกงอ่อม ต้มละไว้กับเตาถ่านกับหลัว อู้ ตึงว่าน้ำหวานจั๊วๆ จิ้นเปื่อยขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง เฮ้ย เอาละป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะขนาดเนาะ อู้ย ต้องใส่พริกเครื่อง พริกลาบเพิ่ม ใส่พริกผงเพิ่ม มีความหอมพริกคั่ว พริกหยัง ป้อแม่ปี้น้อง อู้ย เหมาะลำ ลาบหมูเมียงบ้านเฮา อ่อมหมูเหนือบ้านเฮาก็ อู้ย ตึงว่าลำเหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง รสชาติลำๆ ตี้ต๋อนสมัยละอ่อนก็อย่างตี้ต้องบอกเนาะ ต้องไปกิ๋นต๋ามงานต๋ามหยัง งานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อะหยังเปิ้นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ ตึงว่าชอบขนาด ก็แพ้กึ๊ดเมนูบ่ออกเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ดีลืมอ่อมหมูบ้านเฮาเน่อ กับลาบหมูเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะหมูตี้กาดปะหยังก็จัดเลย ป้อแม่ปี้น้อง ซื้อมาสักกึ่งโลก็ได้ ซื้อมาสัก 3-4 ขีด ปอได้ลาบกิ๋นกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลาบเหมาะๆ ป้อแม่ปี้น้อง ใส่เครื่องเนี่ย เครื่องใหม่ๆ อู้ ลำเหมาะขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเน่อ ภาพวิวบรรยากาศแต๊เน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง นี่หญ้าเยอะ เป๋นบางท่านบอกว่า <laughs> ภาพป๋อมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ กับวิวบรรยากาศ วิวดอย วิวน้ำห้วย น้ำหยังไหลมารวมกั๋น วิวเขา วิวธรรมชาติ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม